นะครับกรรไกรที่เห็นนี้ก็เป็นกรรไกรของผมเองนะ แบรนด์ของอาจารย์เองลูก ให้นักเรียนสังเกตการ control กรรไกรด้วยนะลูก นะครูก็ดีใจนะเห็นเด็กนะ เด็กรุ่นใหม่ๆเขากล้าแสดงออกมาก เขาก็ถ่ายวิดีโอแล้วก็สอนออกมาทาง YouTube เทคนิคการจับกรรไกรวิธีการจับกรรไกร freehand เป็นลูกทำเบาๆแล้วกันนะอย่าทำเยอะลูก นะเบาๆนะลูกช่องละประมาณครึ่งเซน นะทำแผ่วจับขึ้นมา ให้ตรงกับปลายผมที่เราใช้หวีช้อนขึ้นมานะ ถ้าไม่ตรงไม่ได้นะนักเรียนต้องให้ตรงนะ ขยับนิดๆลูกนะ อะไรแล้วแต่ที่มันไม่ใช่งานเราเราก็ต้องอดทนเรียนรู้ไป นะต้องอดทนเรียนรู้ไปเช่นเดียวกับผมเหมือนกันลูก ไปแต่ข้างในลูกแล้วดันออกมาเอ้ยสไลด์ออกมา บางทีเข้าก็ได้ลูกเข้าแต่ส่วนมากจะออกนะลูกนะเนี้ย เพื่อดันโคนนะลูกอย่างนี้ถนัดนะลูก จะเอาสูงก็ได้เอาต่ำก็ดีอยู่ที่การ create งานนะลูก นะ เวลาฝึก นักเรียนค่อยๆขึ้นไป นะค่อยๆตัดไล่เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆลูกอย่าเพิ่งสูง เวลาตัดรองทรงต่ำหรือสูงลูก อยากให้ทรงออกมาสวยแนะนำเพิ่มเติมตรงนี้นะลูก ตรงนี้พยายามอย่าไปตัดสูงหลัง ครูจะค่อยๆเริ่มมาออกแล้วลูกจอนะ หนูแทะ ความหมายคือต้องพยายามให้เนียนถ้าตัดที่สวยนะนอกจากเจตนา ที่จะให้เป็นหนูแทะลูก จริงๆไม่เหมาะที่ใช้กรรไกรตัวนี้แต่ครูก็จะทำ หมายถึงเวลาเก็บนะเก็บผมที่ชี้เงี้ยลูก